โอเค เราจะมาเล่นกันในเกม Evil Inside จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย <coughs> มันจะพูดเสียงต่ำๆทำไมเนี่ย มา
And we have breaking news that arrives from the north of the state of Oregon.
อื ม State of Oregon
Here we have Mary Jane Anderson,
Mary Jane Anderson
our reporter at the crime scene.
มันจะมี คดีเกิดขึ้น
Thanks, Joe.
ที่นี่นะฮะ
They found the body of Rose, the woman who went missing last Monday.
จะเจอ ร่างของโรส
Forensics located her camera near a well in which her lifeless body was also found.
อืม
Her husband, the alleged killer, has already been arrested.
อื ม เหมือนว่าสามีจะฆ่าภรรยาหรือเปล่า ภรรยาชื่อโรสนะ โรสกับแจ็คไม่ใช่คนละเรื่อง อื้อหือ บรรยากาศวังเวง ภาพมัวๆอย่างนี้ อย่าพึ่งเด้อ อุ๊ย ทำไมหัวใจเต้นรัว ยินดีต้อนรับสู่บริการรับฝากข้อความเสียง
Hello?
Hi, Mark. It's been a long time since what happened to your mother.
อื ม
That happened many months ago.
อ๋อ
Are you better?
Yeah, yeah, sorry.
หรือว่าคนชื่อมาร์คนี่จะเป็น
Listen, are you in contact with the afterlife?
ลูกของ
Yes. Tell me what you need.
คนที่โดนสามี ฆ่าหรือเปล่า
I need you to make contact with my mom.
แต่เหมือนว่าเสียงเกมดังจังแป๊บนึง ปรับก่อน ปรับไหมเดี๋ยวต้องให้เขารีบไปก่อน อะไร เอาเลยเหรอ อื้อหือยังไม่เท่าไหร่ โอ้มีบอร์ดอันนี้ด้วยอ่ะทุกคน อุ้ย เสียงอย่างดัง ขอปรับก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้ยโอ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ เดี๋ยว แม่เราแล้วจะมาหลอกเราทำไมอ่ะเนาะ ใช่ปะ โอเค เหมือนเราจะมาอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างที่จะวังเวง เราไม่สามารถวิ่งได้ เปิดประตูไม่ได้ แต่ เมาส์
My mom is dead, my father in prison, and I have to take care of my little brother.
อื ม อืม แม่ของเขาตายแล้วพ่อเขาก็จำคุกอยู่ แล้วก็ต้องดูแลน้องชายนะฮะ แล้วเป็นแม่แล้วจะมาหลอกทำไมอ่ะ ใช่ไหม เว้ยนี่คุ้นๆนะเนี่ย จุดที่เราสลบไปอ่ะ โหน่ากลัวนะเนี่ยเรานั่งนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เห็นแม่แม่หรือเปล่าไม่รู้อยู่ตรงนู้น มีอะไรให้ดูไหม ไปไปกันต่อ เหมือนว่าห้องนี้จะเปิดอยู่นะ เหมือน เหมือนจะมีอะไรอะไรแดงๆอ่ะ
Mom?
คือวิทยุกด
Jackie?
แจ็คกี้ใครคือแจ็คกี้ เดี๋ยวทำไมมันกลัวข้างหลังเข้าอ่ะ โอ้แล้วเมาส์ช้าเหลือเกินกว่าจะหันแต่ละทีโอ้บรรยากาศมันเร้ามากเลย มีอะไรให้สำรวจไหมครับตรงนี้ไม่มี เฮ้ย เหมือนจะให้วิ่งได้แล้วว่ะ จะให้หลบอะไรหรือเปล่า โอ้โห แล้วแจ็คกี้น้องเราอยู่ไหนอะแป๊บนึง วิทยุทำอะไรไม่ได้หรอ โอเค โอเคฮะ เราน่าจะต้องไป
What the hell?
อะไร ขนลุกแล้วนะ เราน่าต้องมาทางนี้แหละ เพราะเรามาจากทางนู้นน่ะ อุ้ยกลัวจังข้างหลังเนี่ย ปิดประตูได้ไหม ไม่ได้อีก โอ้ย เมาส์มาช้าแล้วก็กว่าจะดูข้างหลังได้อ่ะ น่ากลัว กลัวจริง ไหนมีอะไรให้สำรวจตรงนี้หรือเปล่าครับ เฮ้ยเหมือนจะมีห้องตรงนู้นให้ไป ตรงนี้อะไร Daily News Breaking News อะไร อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวนะ มากันที่ตรงนี้นะ เขียวๆคืออะไร เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะ โอ้โห ปิดประตูให้ด้วย แล้วทำไมอยู่ดีบรรยากาศมันเงียบอย่างนี้ อย่าบอกนะ ใคร ใครดูอยู่อย่าครึ่งจอนะครับ จังหวะนี้เปิดประตู เปิดประฮะ โอ้โห เสียงประตูอย่างหลอก อะไรอ่ะ ฮะ เรามาที่เดิมปะ แต่ห้องนี้เหมือนล็อกไว้ตอนแรกแล้วก็เปิด อุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย โอ้ โอ้ยน่ากลัว ใคร อันนี้ใครแจ็คกี้หรือเปล่า แจ็คกี้ทำอะไรอ่ะ ไม่ต้องร้องนะ ไม่ร้อง โอ โอ เอ โอ เอ เดี๋ยวเราต้องมีหน้าที่ดูแลน้องไม่ใช่เหรอ เราก็ เราก็ดูแลน้องไหม เออ เราอยู่ในห้องนี้แหละไหม เดี๋ยวพี่มาร์คจะปกป้องแจ็คกี้เอง โอ้โห บรรยากาศ มันวังเวง วังเวงเนาะ โอ้ย เจอแน่เลย เนี่ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โห ตกใจนึกว่าขาคนเมื่อกี้ ไม่ ไม่มีอะไรเนาะ ไม่ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรเนาะ โอเคไป น่าต้องเดินตามทางไปนะฮะ แล้วห้องซ้ายมือนี้ เดี๋ยวยังใครโทรมา ใครโทรมาครับ โทรมาทำไมครับ เป็นอะไร แม่หรอ เดี๋ยว โทรศัพท์แบบอย่างนี้เขา
This breathing.
มีเสียงอย่างนี้กันด้วยเหรอ
Mm,
แบบตูดตูดอะไรเงี้ย
mm. Mom?
Mom Is that you Mom นั่นแม่หรือเปล่า เอ้า แล้ววิทยุหายไปแล้วห้องนี้ แต่อาหารยังอยู่นะ คืออะไร ลาซานญ่าหรือเปล่า แต่เหมือนว่าทีวีจะเปิดนะ เอ๊ะ เราก็ไปตาม เอ้ย ไปตาม ไปตามทาง เพลงนี่ก็บิ้วเหลือเกิน เราก็ลงไปห้องอันนี้อีก
โอ้ย ขนลุกอะ แต่ประตูตรงนั้นปิด ตรงนี้ทำไมไฟเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูก่อน อะไรอะ คืออะไรอะ เดี๋ยว รูปเหรอ ใช่รูปปะแป๊บนึง เอ่อ ไม่รู้นะเหมือนจะไม่รู้อ่ะเอาเอาเอา แล้วเอาออกไงอ่ะ อ๋อ ใครเปิดประตู โอ้ยนอ อย่ามาหลอกกันเลยหมอม เดี๋ยวจะดูแลแจ็คกี้อย่างดีให้นะ มันจะเป็นลูปเดิมปะพอเราเข้าไปปุ๊บประตูนี้ปิดปั๊บแล้ว โอ้ ยน่ากลัวแล้วเราก็มาตรงนี้อีก โอ้ชัดเจนเลยรูปเดิมอะ แล้วมีรถไฟ ประตูปิดอืมเหมือนเราจะ อะไรอะ วนมาที่เดิมอะ งง โอเคไปต่อ เดี๋ยวแล้วแจ็คกี้อยู่ปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะแห่ปะ ไม่แห่นะ แจ็ค แจ็คกี้ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรก่อน เสียงจากไหนอะ ไม่เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลย โอเคไปต่อครับ อะไรอ่ะ เขาบิวอะไร บิวอะไรอ่ะเหมือนจะมี รถไฟเหรอ อ่าฮะ เออ ไม่มี โอ้ย ชอบมาแบบอุ้ยขนลุก นั่นแม่หรือเปล่า แล้วทำไมเพลงมันบิวอะอย่าบอกนะว่าเราต้องหนีอะ เปิดได้อันนี้ อุ้ย puzzle นะ เรา แล้วเราจะดูเอออันนั้นป่ะใช่ไหม ดูยังไงอะ เราจะเก็บของ จะ <laughs> จับไม่ได้ เดาปะล่ะ หนึ่งหกห้าสี่ศูนย์ แล้วมัน มันจะเป็นอะไรอะ ยัง ยังแล้วกัน เหมือนจะยังไม่ให้เปิดหรือเปล่า มั้ง ไปแล้วแม่ไม่น่าทำอย่างนี้เลย อยู่ๆก็มานอนกองลงพื้นทำไมไม่ไปนอนดีๆล่ะ อ้าว เหมือนจะต้องเปิดกล่อง เหมือนจะเปิดกล่องจริง แล้วรหัสอยู่ไหนอะ หารหัสก่อน นี่เปิดได้ปะไม่ได้ อันนี้อะไรอะเหมือนมีรูปอะไรอะ นี่หรือเปล่าเนี่ยรหัสเนี่ยใช่ไหม โอ้ยตกใจเงา โอ้โห เอ่อ เก็บขึ้นมา ขอดูก่อน อ่านเดียวกันไปเนี่ย โอ้ยโอ้ย ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แล้วคือ อันนี้เหมือนกันปะ อ๋อเหมือนกัน เอ่อ ไอ้บ้าน มันมีสี่สัญลักษณ์อะเป็นบ้านแล้วก็ ดอกไม้ต้นไม้พระอาทิตย์ อันนั้นก็จะน่าจะต้องเป็นเลขหรือเปล่าใช่ไหม บ้านก็เป็นเดี๋ยวบ้านมันลากมาทางไหนเนี่ย เหมือนบ้านจะเป็นเลขสองนะฮะ แล้ว ตรงดอกไม้เป็นเส้นสีเขียวใช่ไหม เส้นสีเขียวก็เป็นเลขเก้าสองเก้า แล้วก็ เอ่อ เอ้า แต่ทำไมต้นไม้มีสองเส้นนะ อ๋อนี่ เส้นสีม่วงมันมันไม่มีเลขบอกอะแต่อีกเส้นหนึ่งเป็นสีเหลืองไป เลขห้าใช่ปะ ก็เป็นสองเก้า สองเก้าห้าแล้วก็สองเก้าห้าหนึ่งเนี่ยเส้นสีฟ้าพระอาทิตย์ สองเก้าห้าหนึ่งนะฮะ เราจะไปเปิดกล่อง สองเก้าห้าหนึ่ง เดี๋ยว สองมา สองเก้า ห้า นี่ puzzle เหรอ ไหนมีอะไรในกล่องขอ ไปได้กุญแจมานะกุญแจสีทองห้องนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ ห้องไหนอะ อืม กลัวไอ้ตรงข้างบนจริงๆเลยตอนนั้นมันโผล่มาข้างบน ห้องนี้ไหมใช่ปะ ไม่ใช่ เออ ห้องไหนอะ เพลงมันบิวจังเลย เหมือนแบบว่าจะมีอะไรโผล่มาตลอดเวลา แล้วเราจะเอากุญแจไปไขตรงไหนอะ ระแวง เอ้ย ห้องนี้เปิดได้ ห้องนี้ไม่ได้ ขออนุญาตเปิดห้องนะครับ อืม แล้วอย่าแห่นะ ปิดประตูให้ด้วยไหม ยัง อุ้ย โอ้โห มันขึ้นไปข้างบนนี่หว่า อย่านะ หมอม เออ โอ้โห มืดก็มืด น่ากลัวอย่างมาก โฮม เบดอะไรเนี่ย ไม้กางเขนถือไปด้วยได้ไหม ไม่ได้อีก เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้เลยอะที่โผล่มาตอน ตอนที่เราสลบใช่ปะ อืม อู้ อะไรอะ อย่าบอกนะว่าลูปเดิม เราจะไปห้องสนุกเกอร์ โอ้โห ชัดเจน อย่านะ หมาม โอ้ เหมือนจะต้องมาเช็คตรงนี้อีกรอบนึง ใช่ไหม ใช่ เฮ้ย เหมือนจะได้อะไรอะ ชิ้นส่วนมา เหมือนจะเป็นรูปหรือเปล่า ใช่ปะ อันนี้อะไรอะ ตะขาบ ตะขาบกับพระอาทิตย์ โอ้โห แล้วประตูเปิดแบบ pattern เดิม pattern เดิมๆเลย น่ากลัว โอเค เราก็เข้าไปเหมือนเดิม ปุ๊บ ประตูปิด ปั๊บ อุ้ย เข้าไปเจอแน่เลยอะเนี่ย เนี่ย มีลางสังหรณ์แปลกๆว่าจะเจอเนี่ยรอบเนี้ย โอ้ ไป อะไรอะ อันนี้คือโหลดเหรอ แล้วนี่ใครอะ แม่เหรอ อ้าว คือ เอ้า เกมหลุด เอ้า อ๋อ คือมันไม่ได้เกมหลุดครับ แต่ว่าผมไปโหลดตัวเดโมมา <laughs>